สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาไลฟ์กันนิดนึงวันนี้ลุงหมูวันที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้13มันมหาสงกรานต์ครับ
วันนี้วันที่13วันมหาสงกรานต์
วันมหาสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ไทย
วันขึ้นปีใหม่ไทย มีอะไรอวยพรเพื่อนสมาชิกไหมครับ
ก็ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่เนาะแล้วก็ ให้ร่ำให้รวย เขาจะลงไปให้เก็บอยู่เย็นเป็นสุข ที่อะไรผมความตั้งใจปรารถนา ไม่
โอเคสวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับวันนี้เรามีพันธุ์ทุเรียนที่ชื่อว่ากะปุ๊กลุก ยากหายากกะปุ๊กลุกครับจากสวนลุงเสริมนะครับ สวนลุงเสริมจัดมาให้ มีมูซังคิงแม่น้ำภูเขามีหลงพญานะครับอีกหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับพันธุ์ทุเรียนหลงพญา มีเม็ดในยายปางนะครับ
มี
มีนกหยิบ
หลง ลับแล
หลงลับแล นายปาง โอเคลุงหมู เพื่อนสมาชิก
ครับสวัสดีครับผมน้องหมูครับวันนี้เจอกันหัววันนะเป็นวันมหาสงกรานต์นะวันนี้เป็นวันหยุด
เข้า
แล้วก็มา เรามาดูเนื้อทุเรียนสายพันธุ์ต่างๆกัน มีลุกนี่โอ้โหเนื้อสุดยอดของลุงเสริมด้วยการันตีเลย แล้วก็จะมีกระไดยาบางที่สุดยอดครับสวยมาก
ครับ เราเริ่มปลูกนี่
แล้วก็มีหลงลับแล
ก่อนเลยที่แกะไว้แล้ว
อันนี้แก่แล้วเนี่ยของ
หลงพญาของพี่สาย
คุณสายใจเนี่ย
พี่สายใจนะครับ
นะครับ ส่งมาให้ลุงหมู รีวิวไปครึ่งลูกแล้วลุงหมูแช่เย็นไม่2 คืนรีวิวครึ่งลูก
เดี๋ยวมากินกันนะครับ พันธุ์ทุเรียนหลงพญาลูกนี้ครับทุกท่านนะเปิดเข้าไปสีทองเลย
บดสีทองเวลาสุกแล้วมันจะออกสีทองเนี่ย
เปิดสีทอง
ถ้าเวลามันไม่สุกมันจะออกเหลืองออกไม่เหลืองขนาดนี้ถ้าสุกแล้วเป็นทองเลย
อ๋อเปิดสีทองนะ
ทรงสวย
ครับผม
เนื้อดีมาก
ครับ
นี่แช่เย็นไป2 คืนแล้ว
หลงพญาครับเพื่อนสมาชิกลูกนี้เรามากันเร็วนิดนึงนะครับในวันมหาสงกรานต์นี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกดึกๆแล้วไม่ได้ดูไงต้องไปเที่ยว ต้อง เราก็แกนก่อนนี่ครับหลงพญา มันจัดจริงๆนะ
เนื้อ
สุดยอดนะ
ไปดูเลยเนี่ยเนื้อ
ที่แล้วดังมากนะครับของจังหวัดจันทบุรีนะครับดู
อันนี้กำลังฮิตเลยครับ
ฮิตสุดๆฮิตสุดๆหลงต้องการ
ลงก็ต้องการ ห้าง ก็ต้องการ
ห้างก็จะเอา
ลงก็จะเอา
ห้างก็จะเอาลงก็จะเอา
และต้นพันธุ์นี้เพิ่งจะมี
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกิน <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะกิน
มีต้นพันธุ์อยู่ต้นเดียว
นี่ลูกครับนกหยิบแกะไว้แล้ว อันนี้นกหยิบเนาะ
นี่ลูกหยิบ
นกหยิบก็เดี๋ยวมาเปิดกันครับดูหลงระหว่างนี้ดูหลงพญานิดหนึ่ง แม่สีมันน่าทานจริงๆนะครับสวย กับแสงสีธรรมชาติวันเย็นนี้นะครับตอน 5:41 น.
นี่ครับนกหยิบ ฮะ
นกหยิบ ตรงนี้ครับเนื้อเจ๋งนะ
เจ๋งเหม่ง
เจ๋งเจ๋งนกหยิบครับพันนี้ สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาดู อย่างล้นหลามนะครับเรื่อยๆนะฝากได้ฝากแชร์นิดนึงครับวันนี้มาเร็วหน่อยนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็เป็นวันหยุดนะครับแล้วหลายท่านก็อยู่บ้าน แต่ท่านก็ไม่ได้อยู่บ้านหรอกอยู่ที่งาน <laughs> หรือไม่กำลังเดินทางเที่ยวอยู่นะก็ดูกันไปครับดูกันไปนะครับ อันนี้นกหยิบ หลงพญานะครับเราเล่นกระปุกลุกก่อนเลย เราเปิดกระปุกลุกเลยครับ กระปุกลุก จากสวนลุงเสริมครับอันนี้พี่บ่าวส่งมาให้พี่บ่าวก็เป็นลูกเขยลุงเสริมนะครับ จัดมาให้กับพันกระปุกลุกต้องเรียกว่าพันธุ์ที่เรียกว่าโอ้ยอร่อย อร่อยนวลเนียนอะอร่อยนวลเนียนเนื้อสวยอร่อยจัดนะครับ หากินยาก หากินยากเพราะว่าพันธุ์นี้หาต้นพันธุ์ก็ไม่ได้นะเพราะว่า สวนลุงเสริมยังไม่ทำพันธุ์ออกมานะครับให้กินกันอย่างเดียวก่อนนะครับกับพันธุ์กระปุกลุก ลูกนี้นะครับเคยรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วโหคนอยากได้ต้นพันธุ์กันโทรกันมาอย่างล้นหลามแต่ต้องบอกว่ายังไม่มีการขยายพันธุ์นะครับเพื่อนสมาชิกไม่ต้องไปหาซื้อนะพันธุ์นี้ ถ้ามีก็ต้องมาทางผมแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมต้องรู้ก่อนเพื่อนอยู่แล้ว <laughs> แต่ถ้าผมยังไม่รู้ยังไม่มีแสดงว่ายังไม่มีนะครับ กระปุกลูกครับจากสวนลุงเสริมทุเรียน สวนทุเรียนแชมเปี้ยนจากจังหวัดระยองครับอำเภอแกลง ลุงเสริมเขาก็จะมีทุเรียนพันธุ์แกลง1แกลง2แกลง3กระปุกลุกนะครับแต่ตอนนี้ก็คือที่ขยายพันธุ์ออกมาจำหน่ายก็จะมีแกลง1แกลง3แล้วนะครับ ส่วนเอาแล้วก็มีทองกมลอีกตัวหนึ่งของลุงเสริมนะครับเผื่อทุกท่านจะรู้จักพันธุ์ทองกมลอะไรเงี้ยในส่วนเดียวกันนะครับเจ้าของเดียวกัน ก็จะมีทองกมลมีแกลง1มี แกลง3ที่มีต้นพันธุ์จำหน่ายแล้วนะครับแต่กระปุกลุกและก็แกลง2ยังนะครับ ลูกนี้ครับกับพันธุ์กระปุกลุก ดูกันชัดๆนะครับแบบนี้ เนื้อเป่งกันนะ
สวยมาก
เนื้อสวยเนื้อสวยปลูกเป็น
แก่ แก่ดีกันนะ
แก่ใช่ไหม ลงหมูผ่านิดนึงครับดูลงหมูผ่า กระปุกลุก แหมวันนี้ พันหายากๆกันนะ หลงพญากระปุกลุกนี่นะ แหม มาเลยครับวางเลยครับตรงนี้เลย ดูเนื้อกันดูเนื้อกันชัดๆโอ้ยดูมันน่ากินนะโหร่อนด้วยนะ โอ้ยร่อนด้วยนะ
คู่เดียว เนื้อเกินเนื้อเขาเกินคำบรรยาย
โอ้ย เกินต้านเกินต้านนี่ครับกระปุกลุก
เกินคำบรรยาย
โอ้นี่แบบเสมอมากสีเนื้อนะครับ
ดีครับเหลือง
ดูร่อนด้วยนะ
โอ้เนื้อดีมาก
เนื้อดีเนื้อดีเนื้อดี ปุกลุกนี่น้ำลายสอเลยน้ำลายสอเลยอันนี้ของดีจังหวัดระยอง อันนี้ของดีจังหวัดจันทร์นกหยิบกระจันนะครับ อ่ะ โอ้เดี๋ยวตามเพิ่มอีกนิดนึงครับ กับปุกลุกดูเนียนไหม
บางเจ็บ
เนียนนะโอ้โหดูดิ นะครับ นกหยิบ หลงพญา กระปุกลุกแหม วันนี้แสงสวยด้วยได้แสงธรรมชาติไม่ใช่แสงไฟสีจริงๆเลยนะ
หลงพญากระปุกลุกข้ามไปอะไรดีเลย
มาเลยครับ หลงลับแล
ข้ามหลงลับแลเนาะ
หลงลับแลก่อนเลย หลงลับแลลูกนี้เหลืองแล้วนะ
เหลืองแล้วครับนี่สดเต็มที่แล้วครับเหลืองอะไร
สุกเต็มที่นะนี่หลงพญาหลงลับแลนะ อันนี้ของอุตรดิตถ์นะ ของอุตรดิตถ์แต่ต้องบอกว่าของภาคตะวันออกแหละผลผลิต <laughs> สายพันธุ์ต้นกำเนิดมาจากอุตรดิตถ์นะครับเป็นทุเรียนประจำจังหวัดนะ เป็นทุเรียนประจำจังหวัดคู่กับหลินลับแลนะครับ แต่นี้ก็เริ่มขยายพันธุ์ทางตะวันออกเยอะมากแล้วนะครับแต่ท่านอาจจะเคยได้ยินหลงจันหลินจันเนี่ยไม่ใช่ชื่อพันธุ์ใหม่แล้วนะครับมันคือหลงลับแลหลินลับแลที่ปลูกที่จันทร์แต่เขาจะ แค่พูดถึง location คือกลางบางครั้งพูดหลงลับแลหลินลับแลไปเลยเดี๋ยวหลายคนก็จะมองว่าของอุตรดิตถ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อระบบที่จันทร์ โอ้ดู สีเป๊ะงั้นเลยนะวันนี้
เอาหลงลับแลกับ
หลงลับแล
หลงพญาคู่กัน
หลงลับแลหลงพญาคู่กัน โหดูสีดิ สุดๆสุด
ดูนะนก
ๆอันนี้ก็ปุกลุก
กระปุกลุกนี่ก็ไม่ยอมแพ้เขาต้องมาอะไรนะ
โอ้ สุดๆครับสุดๆ ดู มาต่อไปเลยครับเริ่มเลย
ต่อไปก็เป็น
นุอะไรนะนวลป่ะไม่ใช่ เม็ดในยปังเม็ดในปัง
ไม่ใช่ปัง
เอาเลยครับลุงหมูเอาเลย จัดเลยเดี๋ยวระหว่างลุงหมูผ่านะผมไม่ดูนะ นกหยิบนะครับนกหยิบ หลงพญา หลงลับแล กระปุกลุก กระปุกลุกนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เฉพาะที่สวนของลุงเสริมนะครับ มาเลยครับ เม็ดในยายปราง เม็ดในยายปรางเม็ดในยายปราง โอ้โหสี เจ็บปวดเจ็บปวดเหลือเกิน
สีไม่ยอมกลัวกันเลยนะ
ไม่ยอมกันเลยไม่ยอมกันเลยอ่ะ
สีมันไม่ยอมกันจริงๆครับ
ไม่ยอมกันจริงๆโอ้โหดูแต่ละลูกดิ ดูแต่ละลูกวันนี้สิ
สีมันไม่ยอมกันเลย
ผมมองไกลๆอย่างนี้เลยเพื่อนสมาชิกมองกันไกลๆอย่างนี้เลยโอ้โหสีมันแบบ โอ้โหดูดิดู
ไหน
โอ้โหดูไล่มา โอ้โหสีมันแบบ ดู สีบี้กันมาก สีบี้กันมากมี
สีเบียดกันเดียว
ถ้าเข้มสุดตอนนี้จะเป็นหลงพญาสีจะดุสุด
ลุงพญาเข้มสดเลย
เสียเวลาจะเล่นเข้มสุดอ่ะเอาเลยครับ
แล้วตอนนี้
มูซังคิง
มูซันคิงของแม่น้ำภูเขามาอยู่
บริษัทแม่น้ำภูเขา
เขาส่งให้ที2 ลูก 3 ลูกผมก็รีวิวทั้งหมดแหละ
มีมายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังโฆษณาก็หมด
ยังอยู่ยังอยู่
แช่เย็นแล้วแช่ตู้ไว้2 เดือนแล้ว
ไม่ได้ยาปางเท่
เดี๋ยวปิดท้ายที่
นี่
กระแสกระแสแรงไม่แผ่ว โอ้โหมันสวยทั้งเลยนะ
สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวสวยงั้นเลยนะครับ อันนี้คือมูซังคิงจากบริษัทแม่น้ำภูเขาส่งมาให้อีกแล้วนะครับส่งมาให้อีกแล้ว
มีคนบอกทำไมเราอวยมูจางใน YouTube เนาะแต่เราไม่ได้อนุมัติ
มีคนบอกเราอวยมูด้วยนะโอ้โห
บอกว่ามูมันอร่อยขนาดไหนทำไมต้องอวยอะไรโอ้โห ต้องให้เพื่อนสมาชิกบอกว่ามันอร่อยไหม
คือจริงๆอะผมต้องบอกว่าคือทุกพันธุ์น่ะมันอร่อยหมดนะแต่มันเหมือน
ก็อร่อยก็บอกว่าอร่อย
character อะเวลาคุณกิน
ว่าเราซะแบบ
คนกินแล้วมันก็ใจนี่เองอะนะ
คือว่าเราแบบ การที่เรารีวิวว่ามูมันอร่อยอ่ะเหมือนเราทำผิดมหันต์อะไรสักอย่างเลยอ่ะ
เอาเหรอโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
เดี๋ยวจะเปิดคอมเมนต์ให้ดู
เปิดคอมเมนต์เลยอ่ะแต่
เอามาดูกันเนี่ยเขาอร่อยไม่อร่อยเขาส่งมาให้เรามาน้ำภูเขาอ่ะ
ปิดชื่อคนเมนต์หน่อยนะ
ว่าเราทำผิดอะไรมากๆสักอย่างหนึ่งว่าทำไมคุณต้องสนับสนุนมูด้วย
เนี่ยเราก็ต้อง
อ๋อ
มันได้ มันของดีฮะของดี
โอ้
แต่ของไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดี แต่สนับ
อันนี้มันเป็นคอมเมนต์มันเป็นคอมเมนต์ของเรา
แต่คนปลูกอ่ะเขาต้องมีวิจารณญาณ การตัดสินใจกันเองคือเราไม่ใช่คนที่ชี้แนะเราแค่ ไกด์ให้เฉยๆว่าพันธุ์นี้มันรสชาติยังไงแต่ละส่วนมันมาแบบไหน แต่เราไม่ได้บอกเอาเป็นเอาตายว่าคุณต้องปลูกนะต้องปลูกก็ไม่ก็อร่อยคุณอยากปลูกก็ปลูกเชิงพาณิชย์อันไหนดีเราก็แนะนำ
ส่วนใหญ่ถ้าปลูกเยอะเขาเชิงพาณิชย์อยู่แล้วครับเพื่อน ผมบอกเลยว่าคนสวนน่ะคนสวนทุเรียนนะ คือลองไปถามดูก็ได้นะไม่ค่อยกินทุเรียนกันหรอกผมบอกได้เลย95% น่ะไม่ค่อยกินทุเรียนหรอก อยากได้เปลี่ยนเป็นเงินมากกว่า อยากได้เปลี่ยนเป็นเงินมากกว่าเพราะว่าคุณรู้ไหมเลยไหมทำสวนไหมโคตรเหนื่อยเลยนะสวนทุเรียนอ่ะมันยากมากมันหลายอย่างมากมันเป็นเรื่องการลงทุนมาก
แต่เนื้อมันดีใช่ไหมฮะหมูเนื้อมันนะ
นี่มูซังคิงนะครับ คนสวนก็เลยบอกว่าอยากจะขายทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนเดี๋
แล้วก็ไปซื้อกินเอา จริงๆมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็น
ยวจะเปิดคอมเมนต์ให้ เพื่อนๆอ่านแล้วก็
เปิดได้ด่วนด้วยเปิดได้ด่วนด้วย
ยังถ่ายรูปอยู่
เพราะเหลือ 6% แบต
ว่า เราผิดขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยบางทีอ่านแล้วก็เฟลเฮ้ยการที่เราไลฟ์เราผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อ อ้าวเลยครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อันนี้นะครับสีสวยหมดผมพูดเลยว่าบนโต๊ะเนี่ยรสชาติถึงๆอ่ะแต่ผม วันนี้ผมอยากกินกับปุ๊กลุกมากนะครับ ปุ๊กลุกมากนี่ลูกนี้ เพราะว่าห่างหายจากการชิมมานาน อ๋อเพื่อนสมาชิกบอกว่าอร่อยครับมู สั่งมูมา2ลูกน่าจะต้นใหม่เปลือกหนาหน่อยโอ้แน่นอนครับถ้ามูบ้านเราไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
ใหม่ ใหม่ทุกสวน
สาวทุกสวนสาวทุกสวน
เอาลูกสวนครับยังเบิดยังไม่บางครับเพราะมันตกลูกปีแรกกันทั้งนั้น
นอกจากเจ้าที่ปลูกดั้งเดิมก่อนหน้านี้ถึงจะบางแต่ถ้าคุณได้กินมูยุคนี้ผมใช่ว่ายุคนี้ยุค2อีกปีหน้าอีก2ปี3ปีเนี่ย จะประมาณเนี้ยกว่าจะเริ่มบางกันเพราะว่าอายุมันก็จะมากขึ้นแต่
ต้อง 10 กว่าปีขึ้นไปแล้ว
ต้อง10 กว่าปีขึ้นไปนะ
ถ้า 20 ปีได้นะเปิดบางแน่นอน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำใจได้เลยว่ามูในประเทศไทยสักส่วน
ถ่ายแล้ว
95% ที่ไม่ใช่สวนเก่าๆเนี่ย จะหนาเพราะเป็นสวนใหม่กันหมดเป็นสวนมูใหม่กันหมด อ่ะ ไปคอมเมนต์เหรอ
อืม
อ๋อเซ็นเซอร์ชื่อด้วยนะ เซ็นเซอร์ชื่อด้วยนะเราไม่นี่ เดี๋ยวก็เซ็นเซอร์ก่อน เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะมีดราม่านะมีดราม่าอีกแล้วผมตลอดเวลาเลยเรานี่อ่านคอมดราม่าตลอดเวลาเลยอ่านว่าไงมั่งอะ อ่ะ เงียบ
นี่ก็ เซ็นเซอร์อยู่
อ่ะเดี๋ยวเราระหว่างเขามาเรารีวิวเลย
เอาครับเรามาทานกันเลย
เอาอะไรก่อนดี
อ่ะมันมีลาม่าหมูทานหมูกันเลย
ปลุกลุกดิ เฮ้ยไม่เอาหมู
ทำไม
เดี๋ยว
อ่ะอ่าน
เราจะทานให้ดูว่า
<laughs> หมูก่อนเลยอ่านมา
ต้องทานหมูเลย นี่ถ้าเป็นหมูตัดมันจะในเนื้อนี่เนื้อมันจะแห้ง
โอเค
แห้งร่อน
โอเค ผมปิดหลายๆอย่างเนาะ อวยมูเกินเข้าใจนะครับว่าขายต้นพันธุ์แต่ผมว่ามันไม่ต่างจากทุเรียนบ้านพังงา
อืม
คือคนไม่รู้จักเขาก็หลงเชื่อ
เขาบอกไม่ต่างกับจากทุเรียนบ้านอ่ะ
เนื้อนิดเดียวคนที่ดูวิเคราะห์ดีๆก่อนจะปลูกผมว่าน่าจะไว้คิด
เป็นไปได้ไง
ยกตัวอย่างง่ายๆ ราคาเปิดมู500หมอนทอง280มู250หมอน200บวก อยู่ คิดเปิดพร้อมแต่ราคา มูตกตลอดเลยอะ ตกลง 50% ของ ให้ความระวังอ๋อให้ระวัง ก็ แล้วแต่ นะครับ
แล้วแต่เนี่ยหมูไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะก็ให้ดูว่ารสหมูรสมันเนื้อนี้รสชาตินี้สุกงอมสุกหล่นสุกตัดมันเนี้ยมันก็อร่อยเหมือนเดิม แค่นั้นเองจะปลูกไม่ปลูกเปลือกหนาเปลือกบาง
แต่ทุกพันเรากินหมดแล้วนะอร่อยทุก
เปลือกหนาเปลือกบางแล้วแต่และคุณจะพิจารณาเอา
แค่เราแค่บอกว่า ถ้าสนใจพันธุ์ไหนที่เรารีวิวก็คือเรามีต้นพันธุ์ก็สนับสนุนเรา ก็มันคือเราขายต้นพันธุ์นะจริง
ใช่
เออแต่ถ้าอันไหนที่มันอร่อยแล้วไม่ให้เราชมไม่ให้เราชื่นชมมันก็แปลกนะ เออ
แต่ถ้ามันไม่อร่อยเนี่ยเราก็โยนทิ้งกันนะ
น่ะเราก็โยนลงตะกร้าแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวโผล่ได้เลยนะทำไม
แต่บังเอิญปีนี้มูอะเรากินอร่อยทุกสวนไงมันกลายเป็นว่าเราอวยแต่มูก็เขาส่งแต่มู
โอ้
แต่อร่อยจริงๆอ่ะ
มาให้เรากิน
ตอนนี้ก็
ก็ยก ก็ช่วงแรกมีแต่มูกับกระดุม
ว่าตอนนี้มูกระดุมมาตอนนี้มันออกอยู่ นี่เขาส่งมูมาให้แล้วจะให้เรา รีวิวอะไรนะหมอนก็ยังไม่แก่
แต่อื่นยังไม่สุกอ่ะ
ยังไม่แก่ถ้าจะพันอื่นเนี่ยผม
เนี่ยเริ่มจะมาเนี่ยพันเบาเริ่มจะมากัน
เริ่มจะมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวหมอนก็จะมาแล้ว
เริ่มจะมา
ติดตามมาใจเย็นๆติดตามมือค่อยติดตามมาเรื่อยๆ
ใจเย็นๆ
เขาบอกว่ามัน
เดี๋ยวมีสายพันธุ์เรื่อยๆไม่ต่างจากทุเรียนบ้าน อย่าใจร้อน
โอเค อ่ะตามนั้นครับลองดูนะลองชิมกันเอง มาเลยครับปะปายมา
จะมีอีกมากสายพันธุ์
เอาอะไรดีอ่ะปุกลุกดีกว่าผมต้องกินนี้ อันนี้จากสวนต้องเสริมนะครับพี่บ่าวส่งมาให้
ลงก่อนใช่ไหม
ใช่เราต้องเล่นก่อนนี่ครับ
อ่านเนื้อได้ไหมน่ะไม่ได้หรอก
ได้
เขาบอกว่าปีนี้พี่บ่าวว่าอาจจะเม็ดใหญ่หน่อยปีนี้
ทีนี้บอกเน้นเม็ดใหญ่หน่อยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวลองดูกินเนื้ออยู่แล้ว
เพราะมันเป็นภูติดอะไรหลายเม็ดนะเนี่ยเป็นเม็ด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 
ปีมันจะเม็ดเล็กเม็ดลีบเม็ดเล็กหน่อย
เนี่ยมันผ่าร่วนอย่างเงี้ยมันต้องเอาออกทีละเม็ดมันผ่าได้สวย แล้วค่อยแหวกแล้วมาต่อทีหลัง
กะปุ๊กลุกนะครับ นี่ดู
อืม
สีสวยเอาเลยครับเดี๋ยวเราต้องรีบละ
ผ่าก่อนผ่าก่อน
ชาร์จเครื่องเธอแล้วเธอชาร์จเครื่องนั้นทำไม
ก็ต่อเม็ดเลย ต่อมันเป็นภูเนี่ยมันเป็นเม็ดต้องผ่าทีละเม็ด งั้นมันผ่าไม่ได้แยกไม่สวยนี่เอาละครบ
ครบ กินนี่ครับ ถ่ายยัง
ผ่ามาแล้วนะ
ถ่ายก็ถ่ายก่อนนะถ่ายก่อน
ลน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 
ก็ถ่ายก่อน กะปุ๊กลุก
ครับอะไรเงี้ย
กินเลยครับ
นี่ครับเนื้อทุกๆเนื้อแห้งมาก
มัน
เพื่อความมัน
เนียน
เนื้อ
มันเนียนหวานกำลังดี หอมหน่อย
ไม่หวานไม่รุนแรง
หอมไอเนี่ยขนมอบควันเทียน
แต่หวานอร่อย
เอกลักษณ์ของเขา
อร่อยครับคุยเลยเนื้อแห้ง เนื้อเหนียวดีเดือด
เดี๋ยวดิ
เนื้อเหนียวเนื้อแห้งเนื้อเหนียวเนื้อเอ็ดอีก
กลิ่นเขาเหมือนขนมอบควันเทียนนะเพื่อนสมาชิกดูภายนอกกับภายในนะสีเดียวกัน
อร่อยมาก
นี่นะ อร่อยเหมือนเดิม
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 ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
สมชื่อสมราคา
กระปุกลุกกระปุกลุกกระปุกลุก
สมชื่อเสียงครับ เปลือกบาง
นี่นะครับ
เนื้อหนา รสชาติดี ความหวานก็ประมาณนึงนะ
หวานประมาณหนึ่ง
มันได้ความมันแยะ
ได้ความมันแยะ
ความหวานอาจจะไม่
ความเนียนได้ความมันความเนียน
เทคนิคอาจจะไม่ขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าความมันมันเยอะ
หวาน ได้ความ หอมเหมือนน้ำขนมอบควันเทียน
ความมันสด
ต่อไปครับมา
นี่มันกินก้านยาวครับ
ต่อไป
นี่ว่า
นกหยิบไหม
เอามาหยิบ
นกหยิบไหม
แต่ตูไป2 คืนแล้ว
อันนี้2 คืนนะ ทุเรียนพันนกหยิบ อันนี้เราแบ่งกินคนละส่วน นกหยิบลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่
เดี๋ยวไม่แยะ
ลูกใหญ่เยอะแล้วก็ปลูกเชิงพาณิชย์นะครับตะวันออกปลูกเชิงพาณิชย์นะครับส่วนใหญ่
ครับเนื้อนกหยิบขายไหม ไหนนกหยิบ รสชาติดีอยู่แล้วนกหยิบ
นกหยิบ
อร่อย
เนื้อมาก
เนื้อมากพูดใหญ่
เนื้อมากสีสวย ลูกใหญ่แล้วก็ทนต่อโรค ทนต่อโรค ไงบ้างครับลุงหมู
อร่อยนะดูหวานมาก อืม
อ่ะอธิบายเลยครับ
หวานมาครับ
หวานแบบมา
อืม
อธิบายหน่อยครับ
อืม
คนดูไม่ได้กิน
อืม
ขอเธอต้องพูดแทนหนูพ่อ
จะบอกไงฮะมันอร่อยฮะ อืม
<laughs>
ไม่ขมไม่จืดไม่สุกไม่กลับไปละ แล้วเราแช่เย็นมันก็หวานเย็นเย็น
มันเหมือนเลยระยะหน่อยนะลุงหมู แต่มันก็กำลังดีอ่ะ
ไม่เลยอ่ะ
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่เลย
ไม่เลยใช่ไหม
อืม แช่เย็นไม่อย่างเงี้ย
เป็นทุเรียนแช่เย็นอ่ะ
อืม
หวานข้นๆหน่อยนะครับหวานข้นๆตามทุเรียนสไตล์ทุเรียนสุกสุกสุกจัดๆนะครับ
อ่าเนื้อมันจะเข้มข้นหน่อย
หวานเข้มข้นแล้วก็ข้นหนักๆหน่อยแต่ไม่ได้ข้นแบบเข้มข้นนะแบบข้นเพราะสุกอ่ะนะครับกับนกหยิบ ต่อไป หลงไหม หลงลับแล สีสวยเนาะ สีสวยเนาะ หลงลับแลเขาก็จะสไตล์เนื้อเหมือนเยอะๆหน่อยนะครับ ลูก เม็ดจะโตกว่าหลินหน่อยถ่ายรูปไหม รอถ่ายรูปนิดนึงครับแห้งลูกใหญ่กลมๆกลมๆ ถ้าหลินก็ออกภูกระดูก อ่ะเอาเลยครับ นี่นะแค่จะเนื้อเยอะหน่อย หลงลับแล ลูกนี้อร่อยจัด
หลงเรา
หอมอ่ะ
มันจะเข้มข้น
หอมในคอหอมในคอ
ทำตู้
หวานกำลังดีไม่หวานมาก
หายห่าง
แต่หวานฉ่ำๆแล้วก็หอมในคอนะครับ
อืม
หอมในคอ เนื้อแน่นๆหน่อยลูกนี้เนื้อแน่นนะลูกนี้เนื้อแน่น
จริงๆนะ เนื้อ มันจะเหนียวแน่น
เดี๋ยวแน่น
แล้วหวาน
หวานฉ่ำๆ
หวานหนึบ
หวานฉ่ำๆ
หวานอบเลย
หวานหนึบแล้วก็หอมในคอ สไตล์หลงอยู่แล้วนะครับ
อืม อร่อยมากผม
กินอร่อย ลูกนี้เนื้อดีลูกนี้เนื้อดี ต่อไปครับ อันนี้เลย
เป็นชุดเดียวกับที่เราขาย
ใช่อันนี้เราขายด้วย
นี่เนื้อสุดยอดเลย
ชุดนี้เราขายด้วยอันนี้เนื้อดี
รสชาติดีมาก
เนื้อดีนะดูสีก็รู้นะ
อืม
เนี่ย ดูสีก็รู้สีแบบนี้นะครับต่อไปครับมาเลยครับ เป็นนายปาง
แช่ผ่านการแช่เย็นหมดตรงนั้นนะฮะ
ทุเรียนแช่เย็นนะเนาะ จริงๆมันต้องรีวิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่เมื่อคื
เป็นอย่าง
นมีธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวก็เลยแช่เย็นกันนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับแช่เย็นวันนี้เพื่อรีวิววันนี้นะครับเป็นวันมหามงคล นะ กับ แม่นายปางช่วงนี้ก็กระแสร้อนแรงแล้วครับใครก็หากินกันเยอะนะครับพันนี้ นะครับ
อ่ะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปก่อน เป็นนาย เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับวันนี้สีสวยทุกลูกนะครับ อ่ะ
อย่างเงี้ย
2 เปอร์เซ็นต์
ไม่เคยมีความใช้
<laughs>
เป็นแซ่บเลย
เอาเลยครับ
อืม
ผมว่าเลยระยะนะ มันต้องกินสุกพอดีอันนี้มันสุกนิ่มมันเลยระยะหน่อย
ถึงเรามันนิ่ม
มันอาจจะเป็นความผิดของเราเอง
มัน
ที่เรารีวิวช้าไป
ยังอร่อยอยู่
แต่อร่อยอยู่แต่ผมจะบอกว่ามันเลยระยะอร่อยสุดอ่ะมันไม่ใช่มันไม่อร่อยนะ
เนื้อเป็นครีม
มันเลย เนื้อมันครีมแต่มันเลยอะไรมันเลยระยะที่กินดีที่สุด
มันไม่เหนึบมันสุกพอดี พอมันงอมแล้วเนื้อมันจะเป็นครีมละลาย
ออกครีมละลายละลาย อร่อยแต่เลยระยะผมบอกงี้
แต่ไม่
เลยระยะอร่อยที่สุด
ขมไม่เคย
ไม่ขมไม่เขิน
กินหน่อย
ใช่
บางคนชอบสายงอมสายทุเรียนงอมงอมมา ถูกใจ
ครับ
แต่สายหามก็ว่านิ่มไปเละไป
นี่ ใช่ใช่ ต่อไปครับหลงพญา อร่อยอยู่แล้วเนี่ยอันนี้กินยิ่งสุกนิ่มยิ่งอร่อย
ครับมันยิ่งสุดยิ่งสุดยอดกับหลวงพญาเนี่ย
สุกพอดีสุกนิ่มมันกินอร่อยหมดนะครับกับพันธุ์นี้ระยะการกินเขาดี ละลายในปากอร่อยด้วย
นี่งอมเอาไว้งอมแค่
หลงพญาเนี่ยมันมีข้อดีก็คือ
ตอนเอามาก็งอมแล้วแค่ตู้ที่2 คืนนะ เนื้อเขา
คือหลงพญาข้อดีคือระยะการกินมันกว้าง มันเป็นทุเรียนระยะการกินกว้างจะกินสุก กินห่ามกินสุกพอดีกินสุกนิ่มกินสุกนิ่มมากๆอย่างเงี้ย มันกินแล้วมันไม่รู้สึกว่ารสชาติมันเลยมันรู้สึกมันอร่อยยังอร่อยอยู่เยอะ
นะ มันงอม ก็จะมีความหวานมันเหนียวอยู่
คือยังอร่อยอยู่
มันหวานมันเหนียว
ใช่
อร่อยมาก
ไม่เลยระยะไม่เลยระยะกินหมายความว่าเป็นทุเรียนที่ระยะการกินกว้าง ระยะการกินกว้างนะครับกินได้หลายระยะคือชอบสไตล์ระยะไหนอ่ะหลงพญาจะตอบโจทย์คุณมากคุณอย่างเงี้ยกินสุกนิ่มอย่างเงี้ยสุกนิ่มมากๆอย่างเงี้ยก็ยังอร่อยอยู่เนี่ยเละเนี่ยเละๆอย่างเงี้ยนะ
เนื้อหนา เนี่ย
อร่อย ไม่ได้อวยนะอันนี้คือหมายความว่าเป็นทุเรียนที่กินได้ระยะได้กว้าง นะครับ กินดีกินดีอร่อยดี
เริ่มร่อนอยู่
เนี่ยนะนิ่มๆอย่างเงี้ย
งอมงอม
อร่อยหอม
งอมแล้วเคยงอมแล้ว
หวานฉ่ำกำลังดีเป็นครีมด้วยนะ
ทำไมแค่ตู้ว่ามันเสียไปแล้วฮะแตกเน่าเสียไปแล้ว
ใช่ ระยะการกินกว้างหลงพญา ถ้ามีโอกาสได้ทานนะครับแต่ต้องบอกว่าหากินได้ยากแหละ อยากให้เชิญชวนวันกินวันละภูก็ได้กินวันละภูก็ได้
สุกใหม่ๆนะ สุกใหม่ๆนะ ปอกนุ่มในถ้าปอกนอกนุ่มในนะโหพยานนี่อร่อยมากนะ
ครับ มาต่อไปครับมูซังคิง ลูกสุดท้ายของวันนี้ กินกันเลยไม่ต้องผ่าเม็ดละ ของขอปลายเลยครับ
เอาไปทั้งเม็ดเล็กนั่น
ทั้งเม็ดทั้งเม็ด มูซังคิงเนี่ยมันข้อดีของมันก็คือมันจะได้เหนียว มันได้เหนียว
เป็นเลย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว
เป็นเนื้อเม็ดเล็ก
มันรีบ
ถึงเปลือกจะบางแต่เนื้อมันก็แยะ ง่ายเปลือกมันหนาแต่เนื้อมันก็แยะ เหนียวจริง
มันได้เหนียวอ่ะ
หนบ
มันได้เหนียว พอเข้มมันครับเข้ม แต่ต้องบอกว่าบนโต๊ะเนี้ย มูเอาเงี้ยบนโต๊ะเนี้ยมูไม่ได้ชนะเรื่องรสชาตินะณวันนี้นะ เพราะมันอยู่ในสเปคที่เรียกว่าสุกจัดทั้งหมด
งอมหมดงอมลูก
มันสุกงอมหมดอ่ะสุกงอมหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
งอมลูก
ผมกินแล้วผมไม่รู้สึกว่าอะไรโดดเด่นกว่ากันแต่แค่รู้ว่าทุกตัวจัด
แต่ว่า ถ้าเอาความหวานเข้มข้น
มูจะ
มู
ข้นกว่า
ในเข้มข้นกว่าเขากว่าสายพันธุ์อื่นของทุกลูก
แต่ไม่ใช่ว่าอร่อยที่สุดนะ ไม่ใช่อร่อยโอ้มันเข้มข้นอะไรอร่อยสุดนะ
มันจะหวานเข้มข้น มันจะหวานเข้มข้นกว่าเขา
หลงพญาก็อร่อยมากหนู หลงก็อร่อยกะปุ๊กลุกก็อร่อยคือทุกตัวตอนนี้อยู่ในจังหวะที่พีคมากพีคมากนะครับมันก็เลยให้เวลาไล่ step เรามันแค่ไล่ระดับ step ความเข้มแต่ไม่ได้ไล่ step ความอร่อยนะ ผมพยายามจะกินไล่ step ความเข้มเพื่อไปหามูเพราะมูมันจะเข้มกว่าแต่ทุกตัวรสจัดหมดนะครับลุงหมูว่าไงครับผมครับวันนี้
เนี่ยเราเคี้ยวมูลหมดอ่ะ
ครับ
คือเนี่ย ของเหนียวว่า มันติดคอนิดนึง
ครับ เอาเลยครับแบบ
ความเข้มข้นความมันความเหนียว
นะ
ความหอมยกให้เขาหมูจริง
ครับ
และถ้าต้องเป็น สุกงอมสุกหล่น สุกนิดนิดมูนี่ตอบโจทย์เลย งอมร่วง สุกแล้วหล่นจากต้นเนี่ยนะไอ้งอมเนี่ย จะติดไม่หนักอร่อยมาก แต่ถ้าเป็นทุเรียนตัดก็เนื้อมันจะแห้ง
ครับ
อร่อย คือทุเรียนตัดเนี่ยให้งอมยังไงเนื้อมันก็จะไม่มีความขมจะไม่ค่อย
ครับ
มีน้อยมาก
เอาเลยครับเบอร์อะไรบ้างครับลุงหมู
บาง ถ้าสนใจอยากได้ไปปลูกนะครับ ก็ติดต่อมา3เบอร์เบอร์แรกก็081นะครับ761 4575เบอร์ที่2 081 761 2401นะครับแล้วก็เบอร์ที่3 089 939 2635ครับอยากได้สายพันธุ์ไหนนะครับ ติดต่อมาได้ครับ
เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กะปุ๊กลุก